ชื่อนางสาวหนุการพลศรีนะคะ ชื่อเล่นชื่อการค่ะ เป็นพนักงาน เอกชนแห่งหนึ่งค่ะ ปัจจุบัน มีบุตรหนึ่งคนสมรสแล้วก่อนท้องห้าสิบสามกิโล ค่ะ แล้วพอพอท้องเนี้ย น้ำหนักขึ้นมาเจ็ดสิบห้าพอคลอดออกไป <laughs> ก็เหลือหกสิบห้าเหมือนเดิมคือหาหากางเกงใส่ยากมาก จะทำมาทำงานนี่ก็หาไซส์ยากมากฮึดบางทีฮึดแบบอยากผอมอะไรอย่างเงี้ยอยากตอนเย็นเลยกลับไปก็จะไม่ทานข้าวแล้วฉันจะฟิตออกกำลังกายฉันจะ พอไปถึงตอนเย็นก็ หมดกำลังใจแล้ว
อาจารย์ถาม คุณหนูการปัญหาคือรูปร่างไม่สมส่วน
ครับ
บิดเบี้ยวไปเลยหลังจากคลอดลูกแล้ว
เสียไปเลยค่ะ
ครับ
เสียไปเลย
ครับ
กรณีนี้อาจารย์มีคำแนะนำอะไรยังไงคะที่ให้รูปร่างมันกลับมาสมส่วนเหมือนเดิม
ครับ ตรงไหนที่ใหญ่ไป
ค่ะ
ตรงไหนที่มากไปก็ใช้ครีมเยอะหน่อย ใช้โลชั่นเยอะหน่อย
อืมค่ะ
นะครับ ง่ายๆครับ เราสามารถที่จะเป็นประติมากร
ค่ะ
รูปร่างของเราขึ้นมาใหม่ได้
ค่ะ
ตามที่เราปรารถนา
ค่ะ
แต่ไม่ใช่หมายว่ามันฝืนธรรมชาตินะ ไม่มีไขมันแล้วก็ยังพยายามที่จะให้มันลดลงอีก อย่างนั้นเป็นไปไม่ได้
ก็ไม่ลงแล้วนะคะ
แต่ถ้าเดิมเคยเป็นยังไงเพียงแต่ว่าตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
โอกาสที่จะทำให้กลับมาใกล้ๆกับของเดิมเป็นไปได้
ค่ะ ทีนี้คุณหนูกาเนี่ยเขามีปัญหาในเรื่องของสะโพกแล้วก็ต้นขา
ครับ
โลชั่นสูตร Slim Safe เนี่ยจะไปช่วยแก้ปัญหาในบริเวณสะโพกและต้นขาให้กับเขาได้ยังไงบ้างคะ
แน่นอนแน่นอนเลยครับ ต้นขาเนี่ยหายไปเร็วนะ
ค่ะ
หายไปเร็วบางคนก็บอกโอ้ยต้นขานี่ง่ายกว่าที่เอวซะอีกนะครับ
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นอ่ะมีไขมันตรงนั้นแค่ไหน
เยอะน้อย
ถ้า
ครับ
แค่ไหนค่ะ
เกิดขาใหญ่เพราะว่าเป็นกล้ามเนื้อก็ไม่ต้องมาพูดกันในเรื่องนี้นะ
ครับ เนื่องจาก
เพราะกล้ามเนื้อนี่มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วต้องเป็นไขมันอย่างเดียวใช่ไหม
อ่าเป็นนักเพาะกายอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่า
คะ
ยกนักยกน้ำหนักเงี้ยนะ
ค่ะ
เลิกกินกัน
คือบางคนเป็นคนที่โครงร่างใหญ่
ครับ
กระดูกใหญ่
ค่ะ
หรือบางคนเนี่ยที่ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าตัวเองเดินเยอะอะไรเยอะแล้วก็มีกล้ามเนื้อเยอะก็เลย
อืม
ครับ
ค่ะ
ขาใหญ่ขึ้นมาแล้วพอเราพูดกันอย่างนี้ก็เลยบอกอ้าวถ้างั้นอย่าไปซื้อมาใช้ทำลูกกี่วันกี่คืนมันก็ยังอยู่อย่างนั้น
ไม่ลงสักทีนะคะ
ครับ
เพราะเขาไม่มีไขมันไง
ครับ
แสดงว่าต้องดูถึงสาเหตุแล้วก็ต้นเหตุของของบริเวณนั้นว่าใหญ่ขึ้นมาได้ยังไงใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยอาจารย์เราคงเอ่อเราคงพูดได้ใช่ไหมครับว่า ของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องของลดไขมันไม่ใช่ลดกล้ามเนื้อหรือลดกระดูกหรืออะไรทั้งสิ้น
ใช่ครับ ครับ ครับ
อืม
เราจะพบว่าถ้าหากว่าเราตรวจเลือดจริงๆของคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราต่อเนื่องระยะ สองถึงสาม เดือนนะครับ
ค่ะ
จะพบว่ามันมีสารบ่งชี้ที่บอกว่ากล้ามเนื้อของเราในร่างกายเนี่ยเพิ่มขึ้น
อ่าแต่ว่าไขมันเนี่ยลดลง
ปริมาณ ครับไขมันลดลงครับ
นะ
เพราะฉะนั้นชัดเจนว่านอกจากไขมันลดลงแล้วกล้ามเนื้อมันก็เพิ่มขึ้นนะฮะ
อ่า
อืม
บริเวณที่เราทาโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์ลองนึกภาพว่าถ้าบริเวณที่เราทาแล้วไขมันมันลดลงไปแล้วกล้ามเนื้อมันลดลงไปด้วยเหี่ยวนะฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อย่างนั้นไม่ไหวนะ
อ่าอย่างนี้แสดงว่ากล้ามเนื้อมันสร้างขึ้นมาใต้ผิวหนังโอ้เต่งตึงกระชับ
ค่ะ
อืม
นะฮะนี่คือสามารถสาเหตุที่
ซึ่งอันนี้เป็นอันหนึ่งนะฮะเพราะว่ามีคนเคยมาพูดเหมือนกันบอกว่า
คุณจะใช้ ครับ
น้ำหนักไม่เห็นลดเลย
ค่ะ
อืม
นะฮะ
ครับ
ก็จะบอกแล้วเธอใส่กางเกงสบายขึ้นไหมล่ะก็สบายขึ้นนะแล้วเสื้อเธอหายครับไปยังไงก็หายครับนะ
อืม ครับ ครับ
แต่น้ำหนักมันไม่ลดอ้าวก็แสดงว่าไขมันเธอหายไป
อืม
แต่กล้ามเนื้อเธอยังมีเหมือนเดิมแล้วก็กล้ามเนื้อมันหนักกว่าไขมันนะจ๊ะ
ใช่ใช่ครับ
น้ำหนักยังคงที่อยู่นะคะ
อ่าครับคือเราเคยมีการทดสอบนะครับเกี่ยวกับผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราระยะเวลายาวนานเนี่ยเราก็พบว่าเอ่อน้ำหนักมันมันหายไปนิดเดียวอะนะฮะ
อ่า
แต่พอไปวัดเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายพบ
ฮะ
โอ้มันหายไปตั้งสามกิโลนะฮะภายระยะเวลาไม่กี่เดือนเนี่ยนะเดือนสองเดือนเนี่ยนะฮะ แล้วอาจารย์ลองนึกดูว่าถ้าหากไขมันในร่างกายหายไปสามกิโลเนี่ย มันเท่ากับอะไรอ่ะถ้าเราเอามันเปลวเนี่ย
ค่ะ
สามกิโลไปใส่ถุงก๊อบแก๊บได้กี่ถุง
ก็เยอะอยู่นะคะ
อืม
นะถ้ามันออกไปจากร่างกายล่ะ
เอามาพันรอบตัวเราก็ได้จ้ะ
ใช่ไหมเพราะนั้นมันเพรียวแน่นอนอ่ะนะครั
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่า
บนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
คือตรงนี้เราพูดในเรื่องของการลดกระชับสัดส่วนนะคะบางทีเนี้ยสัดส่วนเราอาจจะอย่างที่อาจารย์ว่าเอ๊ะทำไมเราใส่เสื้อผ้าสบายขึ้น
ครับ
คือตรงนี้แหละที่เป็นผลที่ได้จากการใช้โลชั่นสูตรสลิมเซฟ
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเรากำลังจะดูแลรูปร่างเราเนี่ยไม่ต้องไปห่วงใยเรื่องน้ำหนักอะไรมากมาย
ค่ะ
ถ้าหากว่าเอวเราจากสามสิบสี่ลดมาเหลือสามสิบเอ็ดนะฮะอะไรอย่างเงี้ยหรือเราใส่เสื้อผ้าเบอร์ L แล้วลดมาเป็นเบอร์ M เบอร์ M ลดมาเป็นเบอร์ S น้ำหนักมันจะเท่าไหร่ช่างมันเถอะจะไปสนใจ
ใช่ค่ะอาจารย์
ตรงที่ขอให้รูปร่างเราดูดีก็พอเอวเล็กลงหน้าท้องเล็กลงต้นขาเล็กลงสะโพกเล็กลง
ค่ะแล้วอย่างไขมันที่หายไปแล้วนะคะอาจารย์สำหรับคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์อยู่แล้วแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอล่ะคะอาจารย์ผลที่ได้จะเป็นยังไงคะ
ใช่ครับ อือฮึ อือฮึ ผลที่ได้ก็จะ firm นะบริเวณที่เราทา firm
อืม
ไขมันหายไป firm แล้วก็
ค่ะ
เช่นขาเรียวเพรียวสวย
ค่ะ
แน่นอนนะครับ
อืม
เอาล่ะเราพูดถึงเคสของคนที่เป็นคุณแม่คลอดลูกแล้ว
ค่ะ
มีเคสใหม่ให้ดูไหมคะ
มีค่ะเคสนี้นะคะ น้องคนนี้ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยค่ะอาจารย์ ทีนี้เขามีปัญหาไขมันส่วนเกิน เนื่องจากเกิดจากการที่เขาเนี่ยรับประทานอาหารมากเกิน คือมีช่วงหนึ่งเลยนะคะ น้องเบนซ์เนี่ยเขาไปต่างประเทศ แล้วก็ไปรับประทานอาหารแบบอาจจะมากเกินแล้วในเรื่องของไขมันนมเนยต่างๆ
อือฮึ
อาจจะมา
ครับ
สร้างตรงนั้นให้กับน้องเขาที่มีปัญหาหนักใจเนี่ยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาขอคำแนะนำจากอาจารย์เพิ่มเติมว่าจะมีวิธีการแก้ปัญหาให้กับน้องๆวัยรุ่นที่รับประทานอาหารเพิ่มมากๆเนี่ยได้ยังไงบ้างนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในช่วงหน้าค่ะ
หญิงสาวที่อยากมีรูปร่างสวยงามได้สัดส่วน กับปฏิบัติการลดกระชับเลือนร่าง เพื่อเอวเว้าเข้ารูป ลดลง สองถึงสี่ นิ้วใน หนึ่ง ชั่วโมง ด้วยงานวิจัยของทีมนักวิทยาศาสตร์ไทย ซึ่งได้รับความนิยมใช้กันทั่วโลก คุณจะได้เห็นวิธีการใช้และรอดูผลได้ทันที พร้อมคำยืนยันจากผู้ใช้จริง พบกับ Fit and Firm Figure ทุกวันอาทิตย์ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาทางช่อง Tnn สอง
เบญจพรอัศวะสันสิรินะคะ ชื่อเล่นชื่อเบนอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ ปัจจุบันก็ทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเป็นผู้ช่วยเซลล์อะค่ะ ตอนนี้ ปัจจุบันตอนนี้ก็ เจ็ดสิบอะค่ะ หลังจากที่ไปต่างประเทศมากินอาหารฟาสต์ฟู้ดอาหารมันน้ำหนักก็เลยเพิ่มขึ้น กินเยอะค่ะ เพราะพวกอาหาร junk food อาหารมันๆนะคะทำให้เราน้ำหนักขึ้น เป็นคนที่ตัวใหญ่เวลาไปซื้อเสื้อที่เป็นเป็นกระดุมอะค่ะ มันจะแบบอึดอัดใส่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ มีปัญหาช่วงช่วงหน้าท้องช่วงช่วงแขนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลือกเสื้อผ้ายากนิดนึง ปกติมีช่วงแฟชั่นที่เขาใส่กันเสื้อตัวเล็กๆอะไรเงี้ยเราก็พยายามอยากจะใส่ มันก็หายากอะค่ะ มันใส่ไม่ได้เสื้อแฟชั่นราคาถูก เราก็หากับเขาไม่ได้เราก็ใส่แต่เสื้อตัวใหญ่ เอ็กซ์ แอล อะไรอย่างเงี้ยค่ะไซส์ใหญ่ กินยาลดความอ้วนแล้วก็ไม่ได้ผลมันก็เหมือนกับโยโย่กลับมา ใช่มันก็ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ
วัยรุ่นสมัยนี้เนี่ยมักจะทานอาหารจานด่วนกันซึ่งอุดมไปด้วยไขมันแล้วก็คาร์โบไฮเดรตด้วยก็เลยทำให้เกิดความอ้วนขึ้นแต่หลายคนก็ชะล่าใจนะคิดว่ามาเร็วไปเร็วบางคนก็ปล่อยให้เลยเกินกว่าสามกิโลเคยได้ยินพูดว่าใครก็ตามปล่อยน้ำหนักขึ้นเกินกว่าสามกิโลโดยไม่ดูแลเอาใจใส่เนี่ยถึงเวลาอยากให้มันหายไปนี่ก็ใจหายเหมือนกันนะมันไม่ง่ายเลยนะอาจารย์ครับกรณีของเด็กที่กินอาหารจานด่วนแล้วก็น้ำหนักขึ้นอย่างเงี้ยอาจารย์คิดว่าเราจะใช้สลิมเซฟช่วยได้ไหมครับ
เอ่อมันก็ยากหน่อยนะครับ ถ้าหากว่าเขาไม่ยอมเข้าใจ
ฮะ
ว่าที่เขาอ้วนขึ้นมาที่หนักขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ากินอาหารมากเกินไป
ค่ะ
อืม
ก็ต้องใช้ will power ครับ ต้องใช้กำลังใจว่าโอเคละที่เราอ้วนขึ้นมา เพราะว่าเรากินฟาสต์ฟู้ดเยอะมากหมู่นี้
ฮะ
ก็เปลี่ยนอาหารซะหน่อยนะฮะ
ฮะ
การที่จะบอกว่าโอ้อย่าไปกินอิ่มเลย มันบางทีอาจจะทำไม่ได้นะครับแต่ว่าอิ่มด้วยอาหารอีกประเภทหนึ่ง
ฮะ คือพอเจอของอร่อยนะอาจารย์
อ่า ครับ
มันไม่บรรยะบรรยังแล้ว
ห้ามใจไม่อยู่ ใช่
ใช่
มันจะ
ค่ะ
ครับใช่ครับ
ต่อเนื่องเรื่อยๆ
ครับ แต่ถ้าถ้าหากว่าเราเรา มันต้องปรับทั้งกำลังใจตัวเอง
อืม
แล้วก็อาหารที่เรากินแล้วก็ใช้ของเราช่วยนะครับ
ค่ะ
มันก็จะทำได้ครับนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็อยากจะให้กำลังใจว่าคนหนุ่มสาวเนี่ย จะใช้ได้ผลเร็ว
ค่ะ
เพราะอัตราการเผาผลาญไขมันในร่างกายของเรายังเร็วอยู่นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วยิ่งเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ถ้าคนกลุ่มนี้ออกกำลังออกกำลังกายร่วมด้วย
ออกกำลังกายร่วมด้วยค่ะ
จะพบว่า สลิมเซฟของเราเนี่ยออกฤทธิ์
ค่ะ
แสดงฤทธิ์เป็นทวีคูณเลย ผมไม่ได้บอกสองเท่านะ มันเป็นทวีคูณ
ค่ะ
เป็นทวีคูณ
เพราะว่าตามปกติแล้วคนพวกนี้เนี่ยระบบการเผาผลาญเขาดีกว่าคนแก่อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วถ้าหากว่าเอ่อคือจริงๆไม่ไม่เฉพาะเด็กหรอก
ค่ะ
ใครก็ตามเนี่ยที่อยากจะให้ได้ผลเร็วนะ ใช้แล้วอยากจะให้ เพียวอย่างรวดเร็วแล้วก็ประหยัดเงินเนี่ยออกกำลังกายร่วมด้วยนะครับเรา
ค่ะ
อาจารย์ถามถ้าเราจะพูดว่าเมื่อเซลล์ในร่างกายของเราเล็กลงเนี่ย
จะพบว่า ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้สลิมเซฟทั้งทั้งที่ไม่ได้กินเอาแค่ทาเนี่ยนะคะ โอกาสที่เราจะอิ่มเร็วและหิวน้อยลงเนี่ยมีใช่ไหมครับ
มีครับ มีครับ ก็ เนื่องจากว่าเราไม่เราเอา คือเราเราเราไม่โหยฮะเรามีพลังงาน
อืม
ให้เราใช้ตลอดเวลา
อ๋อเพียงพอเพราะมันมันทำให้เกิดเป็นพลังงานเรื่อยๆอ่า
ครับ ไขมันไขมันที่เรามีอยู่ ที่เราสะสมมาโอ้โหสั่งสมด้วยเงินเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะแล้วก็เป็นชั้นๆเนี่ยนะเหมือนกับ
ที่เป็นส่วนเกินมา
กำลังป้อนให้เราได้ใช้อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ อืม
แต่ดูเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้เราคงต้องดูแลตัวเองทั้งในแง่ประเภทและปริมาณ
ใช่ครับ
สองปอเลยนะคะประเภทและปริมาณ
ครับ ครับ
เพราะบางคนอาจจะกินเยอะไปด้วยปริมาณ
ครับ
ค่ะ
แต่บางคนนั้นเนี่ยมีปัญหาเรื่องประเภท
ครับ
อืม
อาจจะไม่ได้กินเยอะแต่ว่าประเภท
ใช่ครับ
ไปเลือกผิดประเภทเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อ่าผิด
ถูกต้องครับ
คะอาจารย์
ประเภทก็อย่างเช่นไปเน้นไขมันไปเน้นคาร์โบไฮเดรตไปเน้นของ
อืม
ของทอด
ทอดไปเน้นของหวาน
อืม
ค่ะ
อืม
คือถ้าเกิดเราลดของหวานลดของทอดลดไขมันลดคาร์โบไฮเดรตก็เท่ากับว่าเราใช้ประเภทได้ถูกต้อง
ครับ
ถูกต้องใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ เอาละครับอาจารย์มาถึงตรงนี้เนี่ย
อาจารย์คะ
สิ่งหนึ่งที่เรายัง กำจัดออกจากความรู้สึกของคนไทยบางคนไม่ได้ ก็คือ อะไรเนี่ยสินค้าไทยหรอ
อืม
ของไทยหรอนี่ไม่ได้มาจากเมืองนอกเหรอและคนไทยทำเนี่ยมันจะดีไหมเนี่ยแล้วมันจะปลอดภัยไหมเนี่ยเดี๋ยวก็ช่วยๆกันมาหรอก
อืมครับ
ค่านิยมนะคะอาจารย์
ครับ
ใช่
ก็ ปัจจุบันนี้ผมว่าคนไทยดีขึ้นเยอะนะครับ
ฮะ
เมื่อสมัยที่เราทำเนี่ยมีแต่คนดูแคลนนะฮะนะฮะก็เราก็ต้องพิสูจน์ด้วยอย่างที่ที่เรียนให้ท่านผู้ชมไปเมื่อเทปแรกว่าเราต้องไปสร้างสถิติโลกนะ
ฮะ
นวดสามสิบเตียงพร้อมกันแสดงให้ทั่วโลกเขาเห็นเลยไอ้จากตรงนั้นเองมันก็เลยได้ความสนใจจากต่างประเทศนะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้ผลิตภัณฑ์นี้ของเราในสูตรต่างๆนะฮะสูตรธรรมดาสูตร plus สูตร special เนี่ยจำหน่ายไปแล้วทั่วโลก
อืม
ยี่สิบเจ็ด ประเทศนะครับ
ครับ
นะครับแม้กระทั่งฝรั่งเศส
ค่ะ
ซึ่งเป็น ซึ่งเป็น ราชราชินีของเครื่องสำอาง
ค่ะ
ก็มีผลิตภัณฑ์ของเราขายอยู่นะครับ
อืม
ก็แสดงว่าในประเทศต่างๆนานาเหล่านั้นเนี่ย แม้ว่าจะมีคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ที่เข้มงวดเนี่ย สินค้าของเราเนี่ยสามารถเข้าไปได้ใช่ไหมฮะ
เข้าไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ
ครับ
ครับเราก็ประการแรกทีเดียวเราก็มี ยืนยันจากอย.ประเทศไทย
ครับ
ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยขึ้นทะเบียนเป็นเครื่องสำอาง
ครับ
นะครับแล้วก็เข้าไปในประเทศต่างๆผ่านช่องทางตามหลักฐานที่ถูกต้องเลยนะครับ
ครับ
เขาก็อย่างเช่นสาธารณสุขหรือ ยู เอส เอฟ ดี เอ อย.เขาก็เข้าไปก่อนที่จะเข้าไปได้เนี่ยเขาก็ต้องไปยื่นเอกสารกับอย.ให้ยอมรับ
ครับ
ว่าสิ่ง import ที่เอาเข้าไปเนี่ยว่าถูกต้อง
คือเราต้องให้สูตรเขาดูใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถูกทุกอย่างฮะดีใครทุกอย่างรวมทั้งรวมทั้งข้อมูลยืนยันนะฮะถ้าเป็นไปได้อย่างเช่นหลายๆหลายๆประเทศก็อยากจะรู้ว่าเรามีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์อย่างไรมีสถาบันไหนที่รับรองผลิตภัณฑ์ของเราว่าใช้ได้ผลปลอดภัยบ้างอย่างเช่นมีสถาบันของเดิมสแกนของฝรั่งเศสนะครับ
อ่า
ซึ่งเป็นที่รู้จักกันใน ในในบริษัทเครื่องสำอางทั้งหลายแหล่เนี่ย
ค่ะ
ว่าเป็นสถาบันที่ รับรองประสิทธิภาพของเครื่องสำอางนะครับรู้จักกันดีทั่วโลกเขาก็รับรองประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ
ค่ะ ก็คือหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเนี่ยให้การยอมรับผลิตภัณฑ์ของเราแล้วนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็แปลว่าเราต้องมั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัย
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเราขายไป ยี่สิบ กว่าประเทศและประเทศเหล่านั้นไม่ใช่ว่าเป็นประเทศด้อยพัฒนาแต่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วก็มีการตรวจสอบอย่างดีเลยที
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เดียวนะ เอาละครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวของ Slim Safe เนี่ยถ้าจะรู้กันให้กระจ่างแจ้งณเวลานี้เนี่ยยังไม่ครบยังไม่ถ้วน เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเราคงต้องมาคุยกับอาจารย์พิเชษต่อนะคะ
ค่ะ
แต่สำหรับสัปดาห์นี้ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็ ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ หรือไปดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟิตแอนด์เฟิร์มฟิกเกอร์ ดอท คอม นะครับ
ค่ะ
วันนี้เราสามคนต้องลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง Slim Safe กันให้ลึกถึงกึ๋นเลยนะครับ
หนึ่งอาทิตย์เฉลี่ยแล้วบริเวณเอวนี่ลดไปสามเซนติเมตรจากทาเช้าทาเย็น
ค่ะ
ถ้านวดมันก็มีการนวดโอ้กระทึกโคมนะครับโดยเฉลี่ยแล้วตอนต้นๆก็คือชั่วโมงละสองนิ้วว่าทำอย่างไรล่ะทำอย่างไรล่ะถึงจะสามารถที่จะ เป็นที่ยอมรับในในตลาด
ใช้แล้วมันเห็นผลเนี่ยมันปลอดภัยไหม ตรงนี้ต้องถามอาจารย์พิเชษฐ์ค่ะว่าใช้แล้วปลอดภัยไหมคะ?